และวิโยคาวจรทั้งหลาย บัดนี้บรรดาท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานไปกรรมฐานแล้ว การปฏิบัติ ที่จะพึงแนะนำกันในการต่อไป ก็จะขอลอกอปฏิปทาของท่านผู้เฒ่า ในสมัยเมื่อผม ยังสมัยเด็กๆคำว่าเด็กก็หมายถึงว่าบวชใหม่ๆได้ทราบปฏิปทาของเฒ่าท่านผู้เฒ่าผู้นั้น แต่ว่าเวลานั้นก็ทราบไม่ละเอียดนัก <coughs> ต่อมาได้รับหนังสือบันทึกของท่าน ซึ่งท่านได้ทำไว้แต่ความจริงไม่ได้อนุญาตให้ผม ท่านทำไว้เมื่อสมัยที่ท่านทำกิจจบแล้ว คำว่าจบในที่นี้ ผมก็ไม่ได้พยากรณ์ท่านว่าเป็นพระอรหันต์ แต่ว่าการที่ท่านพยากรณ์ไว้ก็ไม่ได้มีความมุ่งหมาย ว่าท่านบันทึกไว้ก็ไม่ได้มีความมุ่งหมายจะขายให้แก่ใคร เป็นการบันทึกปฏิปทาของท่านไว้เพื่อความทรงจำกระมังผมก็ไม่แน่นัก เพราะนั้นว่าเรื่องประวัติไม่สำคัญ เรามาดูแนวทางของท่านว่าที่ท่านทำแล้ว ในที่สุดท่านก็พยากรณ์ชีวิตของท่านว่าจะมีอายุถึงเท่าไหร่ ถ้าไม่มีการต่อใหม่ท่านจะตายเมื่อไรกันแน่ หากว่าท่านยังถามว่าอายุต่อได้หรือ ก็ต้องตอบกันว่าท่านผู้ใดถ้าว่ามีความคล่องแคล่ว หรือว่าชำนาญในอิทธิบาททั้งสี่ประการ ท่านทั้งหมดนั้นเป็นผู้ที่มีอายุไม่แน่นอน หมายความว่าการทรงชีวิตอยู่ของท่าน ถ้ามีประโยชน์กับบรรดาประชาชนทั้งหลายท่านก็มีอายุถึงอายุไข หรือว่าจะเลยกว่านั้นก็ได้มันเป็นของไม่แปลก หากว่าชีวิตความเป็นอยู่ของท่าน ไม่ประสบการณ์คือหมายความว่าไม่มีประโยชน์กับปวงชน ท่านจะตายเมื่อไรก็ได้ก็เป็นเรื่องของท่าน เพราะนั้นว่าท่านทั้งหลายผู้ทรงอิทธิบาทสี่คล่องแคล่วมีความชำนาญ องค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาทรงตรัส ว่าหากว่าท่านผู้นั้นจะอธิษฐานอายุของท่านให้อยู่ถึงชั่วกัปหนึ่งก็ยังได้ แต่ว่าท่านผู้ที่มีความชำนาญแบบนี้มีใครที่ไหนบ้างเขาจะอยากอยู่ ในเมื่อเห็นว่าขันธ์ห้ามันไม่สามารถจะทรงไหว จะยังให้มันทรงอยู่ต่อไปก็อยู่ได้อย่างประเภทไม้ค้ำยัน คือหมายความว่าต้องยันหน้ายันหลัง แบบนี้ เขาไม่อยู่กัน เขาจะอยู่กันต่อเมื่ออาการอย่างนั้นมันจะทรงตัวไม่ลำบากนัก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขายังมีประโยชน์แก่ประชาชนบุคคลผู้มีความเลื่อมใสที่จะทำความดี ท่านทั้งหลายเหล่านี้ก็สามารถจะต่อวาระของท่านไปสักนิดสักหน่อยตามสมควร10 ปี 20 ปี 30 ปีก็ไม่น้อยนัก เห็นว่าสังขารมันร่อแร่เต็มที จะพยุงมันด้วยอาหารก็ลำบาก ใช้กำลังใจช่วยก็ไม่สมบูรณ์นัก ก็เลิกไม่อยู่ หรือว่าถ้าอยู่ไปไม่มีประโยชน์แก่คนทั้งหลายก็เลิกไม่อยู่เหมือนกัน สำหรับท่านผู้นี้ก็เหมือนกันท่านผู้เฒ่าที่จะเล่าสู่กันฟังถึงปฏิปทาของท่าน ท่านบันทึกเวลาตายของท่านไว้ท่านกล่าวว่าท่านไม่ยอมต่อ แต่ถ้าว่า ต่อมาภายหลังปรากฏว่า ต้องมีอายุยืนยาวขึ้นไปกว่าเดิมอีกพอสมควร ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านบอกว่าพระต่อให้ท่าน เวลาการอายุที่ท่านบันทึกไว้ก็ท่านทำท่าล่อแร่ว่าจะตายเอาเหมือนกัน ถูกความทุกข์ทรมานมาถึงเวลาหลายปี 4-5 ปีร่างกายทรุดโทรมมาทีละน้อยละน้อยในที่สุดก็ทำท่าว่าจะไปไม่ไหว บรรดาแพทย์ทั้งหลายได้ให้การเยียวยากันอย่างหนักแต่ถ้าว่ากำลังใจของท่าน ทำงานทุกอย่างเป็นปกติโดยไม่ประวิงถึงว่าร่างกายมันจะพังหรือไม่พังจนกว่าจะสิ้นอายุไข แต่ว่าวาระอายุไขเข้ามาแล้วก็ปรากฏว่าท่านจำจะต้องอยู่ต่อไปตามคำต้องการของพระ คำว่าพระในที่นี้เป็นใครผมไม่บอก ขอให้ท่านทั้งหลายทำจิตให้เข้าถึงจุดนั้นท่านจะรู้เอง ตอนนี้ไปก็มาคุยกันถึงเรื่องปฏิปทาของท่าน เมื่อคืนที่แล้วพูดกันถึงอารมณ์ฟุ้ง ในตอนต้นตามบันทึกของท่านว่าแต่งแก้อารมณ์ฟุ้งไปด้วยความลำบาก แต่ความจริงๆแล้วอารมณ์ฟุ้งนี่จะพ้นไปได้จริงๆในเมื่อถึงอรหัตผล แต่ว่าลักษณะการฟุ้งมันไม่เหมือนกัน ท่านแก้อารมณ์ฟุ้งตอนต้น ก็ได้แก่จิตมันไม่ทรงสมาธิ จะให้มันอยู่ตามกฎตามเกณฑ์มันก็ไม่อยู่ จึงแก้โดยวิธีหลายๆประการตามที่กล่าวมาแล้วเมื่อคืนนี้ ขอย่อความว่าใช้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกบ้าง ภาวนาว่าพุทโธบ้าง เอาไม้กรวดมานับเป็นคะแนนในเมื่อคำภาวนาว่าพุทโธผ่านไป ก็ไม้กรวดวางไว้1 เม็ดบ้างก็อาจจะครบกรอบก็เล่นเราหลายวัน แต่ต่อมาต้องมาใช้การเดิน เดินด้วยการภาวนาว่าพุทโธบ้างนับก้าวที่จะเดินไปบ้าง มองดูภาพพระพุทธรูปบ้างต้นไม้บ้างใบไม้บ้างวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดบ้าง เอาไม้มาเคาะบ้างอย่างนี้เป็นต้น ทำให้จิตมันอยู่ในจุดนั้นใช้ได้หมด เป็นอันว่าท่านต้องต่อสู้มาสิ้นเวลาหลายวันจิตก็พอจะทรงตัว คำว่าทรงตัวในที่นี้มันก็ไม่ได้มากนัก บางวันมันก็ทรงได้ถึงครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมง แต่บางคราวคิดว่าเมื่อวานนี้ เราทำจิตได้ดีพอสมควรแต่ว่าร่างกายไม่ดีไม่มีเวลาพักผ่อน มาวันนี้เรานอนให้สบายให้ตั้งใจว่าจะทำให้มันดีถึงที่สุด ในบันทึกของท่านบอกว่าวันนั้นเกิดการเตลิดเปิดเปิงเข้ารูปเข้ารอยไม่ได้ เกือบจะกลุ้มใจตายเพราะจิตมันไม่ทรงสมาธิ ทั้งนี้ก็เพราะว่าการตั้งใจเป็นอุทธัจจะกุกุจจะ เป็นอารมณ์ที่เกิดจากความฟุ้งซ่านและรำคาญของจิต ตอนนี้ขบรรดาท่านทั้งหลาย ฟังแล้วก็จำจำแล้วก็คิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตาม ทำสติสัมปชัญญะให้มันรู้เพียงแค่จะระงับใจ โดยยังไม่ต้องพิจารณา ทำบ่อนทำลาย อารมณ์ร้ายใดๆทั้งหมดให้จิตมันอยู่ทรงตัวชั่วขณะหนึ่ง บางวันก็ดีบางวันมันก็ไม่ดี ในที่สุดมาตั้งตัดสินใจใหม่ ว่าแบบชนิดที่ว่าจะเอาดีกันเท่าไรเท่าไรนั้นเลิกกันเสียที ในบันทึกของท่านว่าอย่างนั้น มาเอาดีกันอย่างนี้ดีกว่า เอาดีว่าวันไหนเวลาไหนดีเท่าไรเอาเท่านั้น โดยมีอารมณ์อันหนึ่งคิดขึ้นในใจ ว่าขึ้นชื่อว่าบุญกุศลองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดากล่าวว่ามันเป็นเครื่องสะสมอยู่ในจิต ถ้ากำลังจิตของเราดีแล้วมันก็ทรงตัว วันนี้ทำดีน้อยจิตก็ดีน้อย พรุ่งนี้ดีมากจิตก็เพิ่มความดี มะรืนนี้ดีน้อยก็เพิ่มความดีน้อยเข้ามาเป็นว่าดีเก่าไม่ได้หมดไปดีใหม่เพิ่มเข้ามา อย่างนี้เราจะมีความพอใจในความดีที่จะพึงได้ ตามบันทึกของท่านเขียนไว้ยาวมากตอนนี้ ต้องขออภัยท่านบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่จะนำบันทึกนั้นมาอ่านให้ฟังจนละเอียดมันจะรำคาญ ขอรวบรัดว่าการปฏิบัติอย่างนั้นท่านกล่าวว่าได้ผลเป็นที่พอใจและคาดไม่ถึง <coughs> ดีกว่าการตั้งอารมณ์ใจไว้ ในตอนเก่า เดิมทีเดียวตั้งอารมณ์ใจไว้สูงจะเอามากมันก็ไม่ได้ดี มาตอนนี้คิดว่าได้เท่าไรพอใจเท่านั้นไม่สร้างจิตให้มันยุ่ง ท่านกล่าวไปบอกว่าพอตั้งอารมณ์จิตเพียงเท่านี้ว่าดีเท่าไรพอใจเท่านั้น เพราะว่าคิดไว้ว่าบุญก็คือน้ำฝน น้ำฝนที่ตกลงมาในตุ่มถ้าเราขังไว้มันก็ไม่ระเหยไปมาก วันนี้ตกมากได้มากพรุ่งนี้ตกน้อยเพิ่มน้ำฝนมากขึ้นมันตุ่มเดียวกัน <coughs> น้ำฝนเก่าก็ไม่ไหลไปน้ำฝนเก่าก็ไม่ระเหยน้ำฝนใหม่หลั่งไหลลงมาคิดว่าอย่างนี้ไม่ช้าก็เต็มตุ่ม อารมณ์เป็นสุข ในเมื่ออารมณ์ท่านเริ่มเป็นสุขท่านก็เลยบอกว่าไอ้ใจมันก็สุข อารมณ์มันเกิดขึ้นกับใจ เมื่อใจเริ่มเป็นสุขมีความพอใจตามที่จะพึงทำได้ ไม่ต้องการมากไม่ต้องมาการหมายแต่ถ้าว่า เจ้ากฎอันของกรรมอันนั้นมันแปลก พอไม่ต้องการมันเข้าเท่านั้นแหละ มันกลับได้ดีเป็นกรณีพิเศษมีอารมณ์เยือกเย็นมีความสดชื่น จนกระทั่งอารมณ์เข้าสู่ถึงปีติคือความอิ่มใจความสดชื่นไม่อยู่ท่านกล่าวถึงปีติทั้งห้าประการท่านผ่านหมด ว่าในระยะแรกพอทำจิตกำหนดจิตนิดเดียวเกิดขนลุกสู่สาขนชัน ตั้งตลอดตัว ใจมีความสุข มีความสดชื่นอาการอย่างนี้เป็นอยู่ไม่นานนัก 2-3 วัน สภาพอาการอย่างนี้ก็หายไป ต่อมาเริ่มน้ำตาไหล พอจิตเป็นสมาธิเมื่อไหร่มันไหลเมื่อนั้น คำว่าสมาธิก็ไม่จำเป็นต้องนั่งเสมอไป บางทีไปพูดอะไรกับใครก็พูดเกิดความชอบใจน้ำตามันก็ไหลพรากพราก เพื่อความชื่นอกชื่นใจในธรรม นี่ถ้าเขาคุยโดยธรรมนะเขากล่าวว่าพระพุทธเจ้าดีน้ำตาก็ไหล เขาสรรเสริญว่าพระองค์ไหน พระอรหันต์องค์ไหนท่านดีน้ำตาก็ไหล เขาพูดว่าองค์พระองค์นั้นดีพระองค์นี้ดีในปัจจุบันน้ำตาก็ไหล พูดถึงอำนาจบุญกุศลมีการให้ทานเป็นต้นเขาว่ามีอานิสงส์ดีจิตใจมันก็ชุ่มชื่นน้ำตาก็ไหล ไหลจนกระทั่งอยากจะอายชาวบ้านเขาแต่มันระงับไม่ไหว อาการน้ำตาไหลอย่างนี้ที่จิตชุ่มชื่นเป็นอยู่ไม่กี่วันหายไป ต่อไปร่างกายก็โยกไปโยกมาโยกข้างหน้าโยกข้างหลัง ที่แรกมันก็โยกน้อยๆแต่ว่าใจสบาย หนักเข้าหนักเข้ามันโยกจนทั้งหัวจะจิ้มพื้น หงายไปหัวเกือบจะถึงพื้นมันก็ไม่ล้ม โยกซ้ายโยกขวาใกล้ลงไปหัวเกือบจะถึงพื้นมันก็ไม่ยอมล้นใจไม่ยอมล้นใจก็เป็นสุข มีความอิ่มเอิบต่อมา ก็มีอาการคล้ายกับจะปลุกพระ พอนั่งเข้าก็ดิ้นตึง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  จนกระทั่งเพื่อนพระแตกตื่นกัน แต่พอรู้ว่าท่านทำกรรมฐานก็ไม่มีใครเขาสนใจไม่มีใครรำคาญ ท่านบอกว่าอาการอย่างนี้เมื่อมันเกิดขึ้นใจมันก็อิ่มมากขึ้นจิตก็ทรงตัวมากขึ้น บางทีเวลานอนนอน นึกถึงอารมณ์กรรมฐานขึ้นมามันก็ดิ้นตึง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 ขึ้นมาเฉย อย่างนี้ท่านเรียกว่าเพ่งคาปีติ บางคราว ท่านบอกว่าพอใจสบายรู้สึกว่ากายมันลอยขึ้นพ้นพื้น ลอยขึ้นจนสูง เมื่อจิตใกล้จะเสื่อมอารมณ์จะโทรมมันก็ค่อยๆลอยลงมาจุดเดิม เมื่อเวลาถอนพระกรรมฐานมาดูอาการที่นั่งมันก็นั่งตามเดิมทุกอย่าง บางครั้งท่านถึงจะขีดเส้นเข้าไว้ ว่านั่งลักษณะไหนเข่าอยู่ตรงไหนเข่าซ้ายอยู่ตรงไหนเข่าขวาอยู่แค่ไหนทำเครื่องหมายไว้ พอร่างกายลอยขึ้นมามันกลับลงมามันทรงตามเดิมทุกอย่างสังเกตไม่ได้เลยว่ามันเคลื่อนไป เรียกว่าสังเกตอาการผิดพลาดหมายไม่ได้ หลังจากนั้นปีติตัวนี้ผ่านไปก็มาปีติตัวสุดท้าย นั่นก็คือพรณนาปีติมีอาการซาบซ่านเหมือนก็หน้าใหญ่ตัวใหญ่ มีอาการสู้เหมือนกับสิ่งทั้งหลายในร่างกายมันไหลไปหมดตัวเบาใจสบายอารมณ์มีความสุข ในตอนนี้ท่านกล่าวย้อนไปบอกว่าตามบันทึกของท่าน ขณะที่จิตมันเข้าถึงปีติตัวนี้ใจมันชุ่มชื่นอิ่มเอิบ ตัวท่านเองท่านเป็นนักปฏิบัติพระกรรมฐาน แล้วก็เป็นนักประกอบกิจการงานทุกอย่าง ครูบาอาจารย์จะสอนอะไรๆท่านจำหมด และสิ่งที่ครูบาอาจารย์กำหนดว่าสิ่งนี้มันเป็นบุญเป็นกุศลท่านทำทุกอย่าง เรียกว่างานหลวงไม่ขาดงานราชไม่เสีย การระมัดระวังกิจการงานทุกอย่างของวัดทรัพย์สินของวัด ท่านบอกว่าท่านระมัดระวังด้วยชีวิต นี่ก็หมายความว่าถ้าสิ่งของของวัดเจ้าของสงฆ์จะต้องเสื่อมสูญไป ท่านกล่าวว่าท่านจะยอมตายดีกว่ายอมให้ของของสงฆ์สลายไป กลางวันทำงานกลางคืนเจริญพระกรรมฐานแล้วก็อยู่ยาม ผลัดเวียนเปลี่ยนกันไปในสำหรับพระที่เจริญพระกรรมฐานร่วมกัน ทุกคนบอกว่าเราสมาทานพระกรรมฐานไว้ ว่าเราขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ทรัพย์สินทั้งหมดนี้เป็นทรัพย์ของพระพุทธศาสนาที่บรรดาประชาชนถวายมาด้วยความเลื่อมใส ฉะนั้นเราจะยอมให้มันทรัพย์สินทั้งหลายทั้งหมดนี้สลายตัวไปไม่ได้ ถ้าทรัพย์มันจะสลายตัวไปเราจะยอมตายดีกว่า เป็นนั้นว่าเวลาท่านอยู่ยาม ผลัดเวียนเปลี่ยนกันไป เวลาเดินไปเดินมาท่านก็ใช้เวลานั้นเป็นเวลาจงกรม ในวันที่ของท่านว่าในสมัยบางครั้งท่านทำงานเหนื่อยๆเหงื่อก็ออกร้อนก็แสนร้อนเหนื่อยก็เหนื่อย เดินเดินไปลองซ้อมกำลังใจ ว่าสมาธิของเราจะดีแค่ไหน นั่งปั๊บลงไปเข้าสมาธิจิตมันทรงตัวทันที ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่ท่านทำงานท่านตั้งใจทำด้วยความจริงใจ ฝึกสมาธิไปในตัว เวลานี้ตักน้ำจิตอยู่ที่ตักน้ำ เวลาเดินไปเดินมาท่านก็สังเกตก้าวการเดินไปด้วยให้รู้ว่าเวลานี้ก้าวเท้าซ้ายเวลานี้ก้าวเท้าขวา เป็นจงกรมไปในตัวเสร็จ แต่ไม่ใช่ไปเดินช้าๆยกๆย่างๆไม่ใช่อย่างนั้น เดินเร็วๆตามกำลังที่จะพึงทำได้ท่านคล่องในการจงกรมมาก เมื่อเวลาเหนื่อยทำงานทุกอย่างจะทำอะไรก็ตามเอาใจจดจ่ออยู่ในสิ่งนั้นโดยเฉพาะทำด้วยการระมัดระวังในความตั้งใจ มันก็เป็นการฝึกสมาธิไปในตัว ปฏิปทานนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัท และพโยคาวจรทั้งหลายฟังแล้วถ้าเห็นว่าดีก็จำเอาไว้ ท่านกล่าวว่าในตอนนี้นิมิตย่อมปรากฏ เริ่มปรากฏบางครั้งก็เห็นสว่างแสงสว่างผ่องใส สอดแทรกเข้ามาขณะที่กำลังตั้งใจเจริญสมาธิ ให้แสงสว่างพุ่งปราดเข้ามากระทบตาตกใจ คิดว่านี่แสงอะไรแสงหายไปเสียแล้ว บางคราวพอนั่งอยู่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับใครจุดตะเกียงสว่างสวายไปรอบตัวสว่างทั้งข้างล่างข้างบนข้างหน้าข้างหลังมันเห็นหมด ในตอนแรกๆท่านแปลกใจว่าเอ๊ะนี่เราดับไฟหมดแล้วนี่ แล้วก็ทำไมยังมีแสงไฟอีก หรือว่าเราเผลอไปลืมดับเทียน ลืมตาขึ้นมาดูแสงเทียนไม่มีแสงธูปก็หมด ปรากฏว่ามีแต่ความมืด ครั้งไม่เอา เวลาจะนั่งสมาธิกรรมฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วดับฟืนดับไฟดับหมด ไม่มีแสงอะไรเหลือกันความสงสัย เมื่อหลับตาลงไปช่วงเวลาสักครึ่งวินาทีแสงสว่างก็ปรากฏ แต่ว่าพอจิตเข้าไปติดแสงสว่างเมื่อไรสว่างหายทุกที ถ้าปล่อยว่ามันจะสว่างก็สว่างมันจะมืดก็มืดตามใจของมัน เพราะอย่างนี้แสงสว่างอยู่ได้นานแสนนาน บางครั้งบางคราว ก็ปรากฏเป็นพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏ ในตอนแรกๆปรากฏว่าพระรูปพระโฉมขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ก็เหมือนกับพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่รักจับใจมาก เพราะว่านิสัยของท่านชอบคนอ้วน อ้วนมากอ้วนน้อยอ้วนพุงพลอยก็ตามท่านก็ชอบคนอ้วน ท่านบอกว่าร่างกายของคนผอมนี่มันไม่ดีใจของท่านมันติดอย่างนั้น ติดอ้วน ว่าคนเนื้อมากดีมีความผ่องใส นิสัยเดิมเป็นอย่างนั้น บางทีท่านจะรักสาวๆสักคนท่านอาจจะเลือกคนอ้วนๆก็อาจจะเป็นได้ ท่านบอกท่านชอบอ้วน ในเวลาที่ท่านพอใจในพระพุทธรูปก็มีพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ซึ่งท่านพระอาจารย์ผู้สอนทำไว้เป็นกรณีพิเศษหน้าตักประมาณทั้ง30 นิ้ว มีลักษณะพระพุทธรูปองค์นั้นอ้วนพีสมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ใช่อ้วนพลุย มีลักษณะสมสัดสมส่วน เพราะว่าท่านทำตามพุทธลักษณะ ตามที่ท่านมีความรู้สึก ดีไม่ดีท่านอาจจะเห็นภาพพระพุทธเจ้าก็ได้พระอาจารย์ท่านทรงคุณธรรมสูง พระองค์นี้เป็นที่จับใจของท่านผู้เฒ่า ท่านก็บอกว่าในตอนแรกพระรูปโฉมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรากฏเหมือนพระพุทธรูปองค์นั้น และต่อมาภายหลัง เมื่อพระพุทธรูปปรากฏแล้วเป็นพุทธนิมิตท่านภาวนาว่าพุทโธ อย่าลืมว่าท่านภาวนาปกติเป็นพุทโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน จิตใจชื่นบานมีปีติทรงตัวก็จิตก็เริ่มเข้าถึงฌาน เมื่อจิตเริ่มเข้าถึงฌานสมาบัติฌานนี่เรานับกันไม่ได้นะว่าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามเป็นยังไง จิตมันอยากจะเข้าถึงฌานไหนมันก็ถึงของมันสุดแล้วแต่อารมณ์ อย่าคิดว่าเราจะถึงฌานหนึ่งก่อนแล้วก็ถึงฌานสองถึงฌานสามถึงฌานสี่อันนี้ไม่แน่ ไม่แน่แต่เขียนบอกบางครั้งจิตก็เข้าฌานสูงบางครั้งก็ฌานต่ำ เมื่อจิตตั้งอารมณ์เป็นฌาน ขณะที่จิตตกลงมาถึงอุปจารสมาธิอย่าลืมว่าถ้าจิตเป็นฌานไม่เห็นภาพนิมิต เพราะจิตดับจากอารมณ์ภายนอก เมื่อจิตตกลงมาถึงอุปจารสมาธิเห็นภาพพระพุทธรูปองค์นั้นสวยขึ้น สวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้นถึงที่สุดจนกระทั่งพระภาพพระพุทธรูปองค์นั้นกลายเป็นพระสงฆ์ มีลักษณะสวยงามเป็นพิเศษไม่เคยเห็นใครคนใดสวยแบบนั้น ริมฝีปากแดงเรื่อๆสีเนื้อเหลืองคล้ายๆจีวร แล้วก็กระหนงคิ้วก็ดำดำสนิท ส่วนสัตว์ทั้งหมดสวยจริงๆนี่ก็ยิ้มให้เห็น พอยิ้มไม่เห็นพอยิ้มพอจิตใจชุ่มชื่นก็ปรากฏว่าพระสงฆ์นั้นมีฉัพพรรณรังสีรัศมีอุปการปรากฏ ท่านก็ทราบว่านี่เป็นพระบารมีขององค์สมเด็จพระบรมสุคตแสดงเป็นนิมิตให้ปรากฏแล้ว จิตใจก็ผ่องแผ้วมีความชุ่มชื่น มีความสุขเพียงเท่านี้เองบรรดาท่านผู้รับฟัง ท่านกล่าวว่าจิตของท่านเข้าไปชนฌานสี่ทันที และต่อจากนั้นมาก็ปรากฏว่าเวลาที่ท่านจะเจริญพระกรรมฐาน อย่าลืมนะว่าการเจริญพระกรรมฐานไม่มีใครเขาทิ้งอานาปานุสติกรรมฐาน <coughs> พอเริ่มต้นก็จับลมหายใจเขาออกเริ่มภาวนาว่าพุทโธ บางทีพอจับลมหายใจเขาออกนิดเดียวปั๊บเดียวจิตวิ่งก็ถึงฌานสี่คำภาวนาหายไป อรบรรดาท่านพโยคาวจรทั้งหลายวันนี้ซุ้มเสียงไม่เป็นเรื่อง พูดแล้วคงจะฟังขัดขัดหู <coughs> เพราะว่าไม่มีการพักผ่อน นอนน้อยเกินไปสำหรับคืนที่แล้ว แต่ถ้าอย่าพูดกันไปถึงปฏิปทาของสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วองค์นี้ก็ยังไปไม่รอดเวลาเลยครึ่งนาที นับตั้งแต่นี้ต่อไปก็ขอต้องพักกันขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย จงทรงกำลังใจของท่านให้อยู่ในอานาปานุสติกรรมฐาน แล้วต่อจากนั้นท่านจะพิจารณาและภาวนาอะไรก็ได้ อย่าอยู่ในอิริยาบถไหนจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินนั่งท่าไหนนอนท่าไหนเดินไอ้เดินก็ท่าเดียว ยืนก็ท่าเดียวจะไปหกกระเมงเก่งเก้มันก็ไม่ได้ ทำใจพยายามควบคุมกำลังใจของท่านให้ทรงตัวให้เป็นสมาธิ ที่กำหนดไว้ว่าถ้าเราไม่สามารถจะทรงความดีได้เราจะตายเสียดีกว่า เอาแบบฉบับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนกว่าอารมณ์ของท่านจะมีความสุข และเต็มความปรารถนา ของท่าน นั้นต่อจากนี้ไปขอทุกท่านจงพยายามทรงกำลังใจให้เป็นไปตามที่กล่าวมาแล้วจนกว่าจะได้เวลาอันสมควร